ดิ
บ้าเดี๋ยวลบไม่ออกไปหา
ทีวีเปิดกางเกงในดิเปิดตูดเปิดตูดดิเปิดทีวีเปิด
But
เออเอาอีกเอาอีกดึงมาดึง ดึงลงมา ดึงอีก
ไม่ต้องไปเลยไปเลย
ดึงกางเกงในอีก ดึง
นั่น
ดึงอีกดึง
นั่น
ไม่ต้องไปไหนเลย ไม้อยู่ไหน
ดึงกางเกงในดิ
ไม้อยู่นี่ไม้อยู่นี่ถือไม้แล้ว
ดึงกางเกงใน
อืม อืม อืมอืม
หัวเราะ
อืม อืม
เจ็บไหม เจ็บไหม
ไม่ปวด นอน
นอน นอนเลย
นอนเลยกูไปแล้ว
爸爸
เดี๋ยวต้องพาไปห้องแม่ดีกว่า เหมือนจองอะ
爸爸
ผมไม่ใส่ป๊าป๊านอน
นอนหาอะไรใส่ชุดครบชุด
ป๊าป๊าจะนอน มึงพาไปห้องแม่เดี๋ยว
เอาใส่ถุงเท้าด้วย
มึงพาไปห้องแม่เดี๋ยวกูใส่ถุงเท้า
อืมอืม
กูนอนก่อน ป๊าป๊านอน ง่วงนอนปิดไฟด้วยป๊าป๊าจะนอนแล้ว อะไร ปิดไฟด้วยป๊าป๊าจะนอน ปิดไฟนอน เวลากูจ่ายตังค์แล้วมึงดีใจฮะ ฮะ
ก็ดีอ่ะได้มีเงินใช้
อย่างเมื่อวันดีใจฮะ
ก็ดีใจทุกครั้งอะพี่ใครไม่ดีใจได้ตังค์
วันนี้ก็เลยออกไปเล็ดข้างนอกใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยมันต้องไปอยู่แล้วไปทำบุญอ่ะ
กูพูดว่าเป็นเล็ดไม่ได้เหรอ ฮะ
I know.
วันนี้ต้องมาออกไปชูหน้าชูคอข้างนอกใช่ไหม
I know.
ไม่ใช่
I know.